แหม่ วิวยามเช้า สวยจังเลย โอ้ my god ทำไมมันมีแต่ลาวาที่นี่ ที่นี่คือที่ไหน ทำไมมันมีแต่ลาวา ทำไมมันมีแต่ลาวาทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วเราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน Minecraft นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นซีรีส์ใหม่กันนั่นเองเนาะเป็นการเล่นเอารูปแบบใหม่ในการเล่นก็คือ ผมจะมีเวลาในการเล่นในเกมนะครับผมทั้งหมด 24 ชั่วโมงเท่ากับว่าใน1 map นั่นเองเนาะมันจะมีเวลาอยู่ 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะซึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่า24 ชั่วโมงในเกมจะเท่ากับกี่นาทีของ โลกปกตินั่นเองเนาะซึ่งผมมีเวลาเล่นเพียงในเกมเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อวันถัดไปมาถึงนะครับผมเท่ากับว่าคลิปนั้นได้จบทันทีเลยนะครับผมเท่ากับว่า 1 คลิปต่อ 1 วันในเกมนั่นเองเนาะเพื่อครบ 1 วันก็คือจบเกมนั่นเองเนาะจบคลิปไม่ใช่จบเกมจบ 1 คลิปนั้นนั่นเองนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนั่นเองเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น เช้าวันใหม่ที่เกิดมาก็ มีแต่ลาวาเลยไม่มีอะไรเลยคือแบบ ลาวาแบบโอ้โหโล่งโจ้งยังเกาะนี้เกาะเดียวที่ไม่ได้เป็นลาวาเนาะเฮ้ย เจอจดหมายด้วยจดหมาย เอามาอ่านดิ จดหมายบอกว่าอะไรอ้าว <laughs> โอเคจดหมายได้อ่านบอกว่าอะไรโอ้ ยินดีต้อนรับอ๋อ นี่คือนรกอ๋อ อู้นรกอ๋อโอเค อู้ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ข้อความนะครับโอเคเดี๋ยวแปลให้เลยดีกว่าเนาะไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษหรอก มีสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับโลก ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูแห่งฮาเด อะไรอะ ประตูอะไรอะเนี่ย ฮาเดสอ๋อเนี่ย ฮาเดส หรือ ภัยพิบัติอื่นๆที่เราไม่รู้ทั้งหมด และที่เรารู้คือถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่แสดงว่าคุณยืนอยู่บนพื้นที่ที่ อะไรอะรู้จักเพียงแห่งเดียวคือที่ที่แบบเนี่ยคือที่ที่ลาวานั้นมันไม่ได้กลืนกินไปนั่นเอง โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วก็บอกว่าอะไรโอ้ยยาวมากเลยว้าว คุณจะต้องใช้ไหวพริบและทักษะทั้งหมดเพื่อเอาตัวรอดอนุรักษ์ทรัพยากรของคุณออกแบบวิธีการเอาการแบบเอาตัวรอดอะ แต่ระวังอันตรายที่อยู่รอบๆตัวคุณ ว้าว เอ๊ะเดี๋ยว ก็หมายความว่าผมอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยในเกาะ <laughs> ผมอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยบนเกาะใช่ผมอยู่คนเดียวบนเกาะนี้ไม่มีใครเลย โอ้โห ได้เวลาตัดต้นไม้แล้วผมต้องตัดต้นไม้แล้วก็ ทำอะไรหลายๆอย่างก่อนจะหมด1วันนี้นั่นเองเนาะเพราะว่าผมมีเวลาเพียงแค่24ชั่วโมงเองเนาะในแต่ละคลิปนั่นเอง โอ้ sapling drop เยอะเหมือนกันนะดูได้5อันแล้วอ่ะ คือผมต้องทำการอะไรวะ ปั๊มหินนะเข้าใจไหมไม่งั้นผมก็แบบไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะ เฮ้ย gravel ใช่เอา gravel กับดินมา คือเขาไม่มีคู่มือคู่มือบอกเลยเนาะว่าต้องทำยังไงเนาะ เนี่ยมันไม่มีเลยเขาแค่บอกว่าเนี่ยซอมบี้นั้นนะมันจะ drop gravel เนาะเนี่ย มัน drop gravel อ่ะ อันนี้ ช่องทางติดต่อ อะไรสักอย่างไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว เอ้ย ผมเผลอไปทุบหญ้านั้น โอ้โห เหนื่อยกับตัวเองจริงๆ โอเค ก่อนอื่นคือผมต้องคราฟ เขาเรียกว่าโต๊ะคราฟ ใช่มันต้องยังไงมันก็ต้องคราฟโต๊ะคราฟแหละ คราฟให้หมดไหมคราฟให้หมดกันเลยกันแล้วกัน อย่าไปคราฟโต๊ะคราฟหมดนะเคยแล้วเล่น Sky Factory อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปคราฟโต๊ะคราฟหมด <laughs> ปวดหัวกับตัวเองมากตอนนั้นจำได้เลยจำได้แม่นเลย ตั้งไหนดี อุ้ย ฝนตกทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเลย เยี่ยมมาก ครับอะไรดีวะ ใช่ที่ขุดสิครับอะไรเล่า โว้ โชคดีนะเนี่ยน้ำมันไม่เป็นกรดถ้าน้ำเป็นกรดนะลำบากแย่เลย อายาผมต้องทำยังไงดีเนี่ย ผมต้องขุดตรงนี้ ใช่ถูกต้องแล้วก็ เอามาอุด สลัดแฮะ เดี๋ยวขุดหินก่อน อ้าวลงไปแล้ว โอเค ได้หินมานิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ เอามาคราฟเป็นสแลบก็แล้วกันแล้วก็ผมจะเอาโต๊ะคราฟย้ายที่เพราะว่าจะเอาโต๊ะคราฟไปไว้แทนที่ปั๊มลาวา นั่นเอง แต่ก่อนอื่นขออุดลาวาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตกลาวาไปแล้วทำไมผมไม่คราฟที่ขุดหินวะ ไม่รู้ว่าเสียงฝนจะได้ยินไหมนะ ในนี้ น่าจะได้ยินชัดเลยแหละ อุ้ยน่ากลัว อย่าไปขุดมันนะ บอกตัวเองนี่แหละ ไม่ใช่บอกใคร <laughs> บอกตัวเองนี่แหละ ได้มอสมาด้วยเนาะเป็นแผ่นมอสน่าจะใช้สำหรับ ขยายดินเนาะถ้าเราไม่ผิดอ่ะ มันต้องใช้สำหรับขยายดินนี่แหละ เพราะว่า ไม่งั้นเราก็หาดินที่เป็นหญ้าไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีนั้น ไม่รู้ว่ามัวเฮ้ยไม่ใช่สิเราก็ได้เป็นมอสสิ เออ เราก็ได้เป็นมอสนี่ เราลืม แหละ นี่ถ้าเราโต๊ะค้ามาตั้งนี้เนาะเราก็จะ AFK แบบนี้ได้ เห็นไหม เพราะว่า pickaxe มันจะขุดไม้ได้ช้านั่นเองเนาะ นี่ เปลี่ยน pickaxe เปลี่ยน pickaxe เออ เปลี่ยนเป็นหินเลย จะได้ขุดเร็วๆ จะได้ขุดเร็วๆเลย คือเราอย่าเพิ่งปูนะ เพราะเรายังไม่มีท็อต แล้ว พื้นที่ลาวาก็รู้ว่าบริเวณขอบเท่านั้นแหละ ที่มันจะให้แสงสว่าง แต่พอจุดอื่นมันก็จะมืดนั่นเองเนาะ มันจะให้แสงสว่างแค่ขอบของเกาะแค่นั้นเอง ได้ยินเสียงไหมเนี่ยฝนตก <laughs> เดี๋ยวผมขอปั๊มหินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าจะ ปั๊มได้นานขนาดไหน ผมมีเวลาในเกม1วันนะครับผม1วันในเกมเท่านั้นนั่นเองเนาะ แล้วก็คลิปก็จะตัดจบทันทีเลยเมื่อครบ1วันในเกม ที่ฝุ่นเอ้ย <laughs> ที่ขุดพังแล้ว อุ้ยมืดมาก ดูดิ มืดแบบ น่ากลัวมากเลย โอเค อ๋อ ตรงนี้เป็นรู เดี๋ยวเขาก่อน คือได้มาไม่เยอะมากเนาะ ก็ได้มานิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมจะปูพื้นด้วยสแลบนั่นเองเนาะ มันจะได้ ประหยัดนั่นเองเนาะ ถ้าเราปูด้วยบล็อกมันจะแบบสิ้นเปลืองงบประมาณนะ โอ้โห ไม่ใช่ อย่าเดินตกลาวานะ <laughs> บอกตัวเองนี่แหละ อย่าเดินตกลาวานะ นี่ ถามว่าเป็นสแลบมันแหลกไหมมันก็แหลกนั่นแหละ แต่ทำไงได้อะแรกๆเราไม่มีอะไรเนาะ เราก็ต้องเอาแบบสแลบก่อน เดี๋ยวผมจะปลูกต้นไม้นั่นเองเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ไม้ แรกๆมันต้องใช้ไม้ คือใน modpack นี้เนาะเขาไม่มี add-on อะไรใส่มาให้เลย สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปเลย แบบนี้ ดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดเองเลย ฟึบ เห็นไหมตรงกลางเกาะมันจะเริ่มมืดแล้ว ตรงกลางเกาะมันจะเริ่มมืดแล้วถ้าเราเริ่มขยายให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ ตรงกลางเกาะมันก็จะเริ่มมืดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ โอ้ น่ากลัวมาก วิธีปั๊มดินเลยนะวิธีปั๊มดินเลยเป็น Minecraft Basic อยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละก็คือการ ขุดเนาะคือการเอาเนี่ย gravel นี่แหละ โอเค ไม่คือผมไม่กล้าลงไปเพราะว่าผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันแบบ มันมีตัวรองหรือเปล่าเดี๋ยวไปยืนแบบแล้วก็ล่วงลงแล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อยผมบอกไว้ อุ้ยไฟขึ้นไฟขึ้น เฮ้ยฝนหยุดแล้วอ้าว ดูเห็นพระจันทร์เลย โอ้ มันโล่งมากเลยมันไม่มีอะไรเลยเว้ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไต่ระดับไปเรื่อยๆมาดูกันว่าซีรีส์นี้เราจะไปได้ถึงไหนนั่นเองก่อนอื่นเลยขอครับอาวุธที่ทำมาจาก หินทั้งหมดก่อนเนาะ ก็คราฟอาวุธเลยเนาะ ก็จะมีแบบดาบหนึ่งเล่ม สมุดนี้ก็เก็บไว้แบบนั้นแหละแล้วก็ขวาน ได้ใช้อยู่แล้วแหละเพราะว่าไว้ตัดไม้แล้วก็นี่เลยที่ขุดจำเป็นที่สุดเลย นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ต้องรอให้ต้นไม้มันโตนั่นแหละเนาะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรทำแล้ว มันต้องรอต้นไม้โตแล้วก็ผมก็ต้องขุดหินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบ1วันนั่นเองเนาะ ผมก็ต้องขุดหินไปแบบเนี้ยเรื่อยๆ โอเค ขุดหินต่อเลย ผมว่าผมจะปั๊มดินดีกว่า ถ้าผมไม่ปั๊มดินก็คือก็ไม่ได้ปั๊มอยู่นั่นแหละ เนี่ยเอา gravel นี่แหละ เฮ้ยอย่าล่วง ตอนนี้คือเรามีดินอยู่ทั้งหมด2ก้อน มีลาวาปะวะโอเคไม่มี เราดินมา2ก้อนก่อนนะครับผมเราดินมา2ก้อนนะและหลังจากนั้นเนาะก็ให้เราครับเขาเรียกว่า อะไรวะ มันคือที่พรวนอะ เอาเป็นที่พรวนหินเลย โอเควิธีการคราฟดินเพิ่มเนาะนี่เราดิน2ก้อนแล้วก็บวกด้วย gravel เนาะเราก็จะได้ดินมา4ก้อนมันเป็น coarse dirt อ่ะ เข้าใจไหมมันเป็น coarse dirt อยู่เลยก็ เทคนิคก็คือให้ระวางที่พื้นแบบนี้ แล้วก็ ใช้จอบ พรวน นี่ ใช้จอบพรวนเลยหลังจากนั้นเราก็ ขุด เราก็จะได้เราก็จะได้ดินธรรมดากลับมา เห็นไหม แค่นี้เอง เราก็ได้ดินเพิ่มแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองเฮ้ย หมดเวลาแล้วไม่